นี่แหละผมว่าอาจจะมีหลายคนโดนอยู่นี่ จากบริษัทนี่เนาะ จากคนส่งซื้อนี่ TN เนี่ย แต่พี่น้อง เอา สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาบอกอุทาหรณ์พี่น้องการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
เห็นในเน็ตเยอะนะไม่รู้จะโดนกับตัวเองอ่ะ
เนี่ยมาโดนแล้วผมโดนแล้ว ในสินค้าชิ้นนี้ครับทั้งหมด มีหารายชื่อ มีทั้งหมดหาคนอยู่ในที่ติดซ้อนทับกันอยู่ใน เนี่ยมันจะเป็น
เราเป็นคนที่ห้า
สินค้าตีกลับนะครับเป็นตัวล่างๆเนี่ย ตีกลับ จากบริษัท
แบบ
ไอ้คนส่งเป็นแฟลตครับที่ไอ้ตัวก้อนเนี่ยเป็นของ JNT เนี่ย
นี่อะไร
ครับคนส่ง
เบอร์กับเบอร์นี่
TN เนี่ยครับ TN เป็นส่งมาจากหมู่เดียวกันทั้งหมดเลยครับทั้งหาคนเนี่ยตัวนี้ก็แม่น
แต่เบอร์ผู้ส่งไม่เหมือนกันทุกอัน
กล้องมันบ่ได้ไว้เอากล้องใหญ่มาดู
และโทรกลับ
เนี่ยครับที่อยู่ ผู้ส่งเนาะ บริษัท TN นี่แหละหรือซื้อ TN นะครับเบอร์โทรนี่โทรบ่ติดจักเบอร์เลยครับทั้งหาเบอร์เลย เนี่ยมันจะมีซ้อนทับกันอีกอยู่ของ JNT ข้างล่าง อันนี้ผู้นี้บ่รู้ว่าซื้อหยังอีกนี่ครับอีกผู้หนึ่ง ส่งจากร้านเดียวกันที่อยู่เดียวกันครับแต่เบอร์โทรคนละเบอร์เลยอันนี้ของจารุวัฒน์เนาะ ของจารุวัฒน์ อีกอันนึงซื้อหยังก่อนน้องมัน เนี่ย อีกผู้นึงอดิศรครับเนี่ยตัวนี้เป็นอดิศรคือเขาส่งซุ่มมั่วมานะครับ พอดีผมไปอยู่มันเนี่ยลูกสาวรับให้
ใครโทรมา
ลูกสาวเป็นคนรับให้ ก็เลยโดนซะมันเป็นขั้นเบ็ดครับ
อันเบ็ดดูนะดูนะ
เป็นขั้นเบ็ด กิ๊กก๊อก
ดูนะดูนะนึกว่าของเล่นเด็กน้อยปุ่น เอาออกไม่ได้
เอามาเทสลองมึงกันนะ
เอาหากูไหม
บ่เราหาคนอยู่
เอาพ่อทำไมอันนี้หลุด
บ่รู้ว่ามีสื่ออะไรกับหาไม่หาคนนี่อันนี้ติดซ้อนทับกันอยู่นี่สองคนสองเจ้า อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง น้ำผมนี่ก็อีก ของผมแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ในสามอยู่ในสองเป็นห้าเจ้า เขาบ่รับกับทั้งหมดสินค้าตีกลับทั้งหมดเลยอยู่นี่ มาพอดีลูกสาว
ติดต่อไม่ได้
รับให้เรียบร้อยเลย340 บาท แต่ว่าของยอดเก่า ยอดของที่ส่งไปผู้อื่นมันจะ400กว่าบาท480เบอร์โทรที่อยู่อันเดียวกันเบิดครับแต่เบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทรจะบ่คือกัน อันนี้ตัวใดรางวัล158ลงท้ายอันนี้
1 2 2 1 7โอเค
217 มีผู้ใดโดนบ้างนะครับเนี่ย
รายซื้อมาเลย
TN เนี่ย มั่วมากเลยเป็นขั้นเบ็ดครับใช้งานบ่ได้ดอก
หน่อยคิดเดียว
ขั้นเบ็ดขั้นนี้บ่เกิน100 บาท
อ่อนมากเลยนะ
ด้ามจับก็บ่มี เดี๋ยวเรามาเทียบกับขวดน้ำนี่เบิ่ง ขวดน้ำนึงหักก็คือหักทิ่มไปเลยพี่น้องมันใช้งานบ่ได้ดอกเป็นคัน 3.6 เอามามัดลองมันกันเฮามันนะ
อยู่ใน
นะอย่าลองยกเบิ่งกันนะมันเนี่ย เฮาเทสกันเลย
มันสิบดีสิตาอันตัว
บ่ยกขึ้นแฮงๆยกมันขึ้น
พี่พ่อหนูก็มันดีถูกตาหนู
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกสุดแฮง
เบิร์ดเท่แบบนี้
ถ้า มันทนได้จังเอาไปใส่ยก
อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะก็สองคน อันนี้หน้านะ
ยก เอามันก็มาหักนี่วะ
เหนียวจบ
<laughs>
แม่มันโขงกัน โคตรหนักเลย
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่ ยกมันกันนะ ยกให้สุดเลย มันก็ยกขึ้นอยู่นี่วะก็บ่หักนี่วะ เออมันเห็นบ่เกิดบ่สมราคาพี่น้อง ด้ามเดิมก็บ่มี
โอ้โห
เนี่ยด้ามมันเป็นแบบนี้ เป็นตรงๆมาเลย
ยังไงมันติดอะไรไว้อยู่เนี่ย เบ็ด
นี่ครับของ จักส่งมาแบบใดคันบ่เกิน100โอ้ยเสียหัวเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละผมว่าอาจจะมีหลายคนโดนอยู่นี่ จากบริษัทนี่เนาะ จากคนส่งซื้อนี่ TN เนี่ย แต่พี่น้อง เอา เรียบร้อยแล้ว
พี่ของนั่งฮะ
เรียบร้อยแล้ว
พี่หาของนึง
3 ท่อนเลย
ดูสิผู้เดียว นะคือว่ายกขึ้นได้แล้วผู้เดียว
ไปเฮ็ดจังได๋มันก็หักว่าคือบ่หัก
มันยกขึ้นจังสี่มันลอยอยู่เด้ เอ๊ะ
แน่ ทิมเลยเงิน340 บาท เนี่ยครับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรครับมาเตือนไว้ครับถ้าเห็นจากบริษัทเนี่ยจากคนส่งซื้อเนี่ย เขามันเป็นการสุ่มส่งครับสุ่มส่งว่าไผสิรับบ่รับอันนี้ทั้งเบิด5 คนนะครับไอ้สินค้าสิ้นนี่ มีซื้อคนหาไอ้คนรับหาคนแล้วเขาตีครับ ผมพอดีผมมาอยู่ผมให้ลูกสาวรับให้ ก็คือได้เรื่องเลย เสียเงินฟรีครับ340 บาท ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขนส่งก็โทรมาถือว่าเบอร์พ่อ
จากมันเอาเบอร์เอาที่อยู่มาใส่
แต่ว่า
เจ้าจ่ายเงินบ่เออ
คือหนูนะหนูจกเงินใส่